ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับงาน เอ็ม โอ เอฟ Journey หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เส้นทางการคลังไทย พบกับการเสวนาบทบาทกระทรวงการคลังในการพัฒนาประเทศ การออกบูธหน่วยงานในสังกัดสินเชื่อดอกเบี้ยอัตราพิเศษ พันธบัตรสลากออมทรัพย์ใหม่ การแก้ไขหนี้เสีย การค้ำประกันเงินกู้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เงื่อนไขพิเศษเฉพาะงานนี้เท่านั้น พิเศษการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนอกสถานที่ พบกันวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ฮสามและสี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
นี่คือขุมพลัง จี ดี Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีด ไอ อาร์ ที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแรง
เหลือๆ
ประหยัดอะ
เหลือ
แรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้องขุมพลัง จี ดี Super Power เท่านั้นรับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
ตั้งแต่ที่เราเจอกันเธอก็อยู่เคียงข้างผมตลอดมา
It must be one only you only one อยู่เคียงข้างกันตลอดกาลให้นานๆ
เลือกหลอด แอล อี ดี บี วัน อยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ
ชุบเราหอมจังว่าปะ
หอมถึงนี่เลย หอมไกลสองเมตร เพราะเราใช้ Comfort Beauty Aura มีโมเลกุลน้ำหอม ใหม่ Comfort Aura มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท
บ๊ายบายโกเบต
สามสอง
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ
ฉีกและยิ้มไปกับขนมปังโกเบรด
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่สิบบาท
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น ยู เอช ที แคลเซียม สูง
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่ม Blend and Brew เขารู้กัน คราบเหงื่อ คราบฝังแน่น ชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้า พลังสะอาด หอม วิวคอนเฟิร์มไฮยีน
เปิดโลกของงานแสดงเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้าน ในงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ครั้งที่ สี่สิบสาม แฟร์ใหญ่แห่งปี จัดเต็ม Hot Price ยี่สิบหก เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
เคลียร์ ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า สดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์
สงกรานต์นี้ยังไงต้องได้แซ่บ เค เอฟ ซี Double Bucket Pop Bomb แซ่บเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้
ที่สุดของผิวดู glow หอม glam ด้วยน้ำหอมระดับโลกของ Lux ใหม่ Lux Fine Fragrance หอมติดผิวยาวนาน ผสานพลังกลูตาเอเซนส์ผิวดู glow หอม glam ดังอาบน้ำหอม ใหม่ Lux Fine Fragrance
เรื่องเล่าเช้านี้เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีท่านผู้ชม ก็เป็นอันยืนยันเมื่อวานนี้จากนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรว่าเลื่อนจากเดิมกำหนดเอาไว้นายก